ปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ สื่อ มีทุกอย่างมีทุกเรื่อง คนที่มี คนที่ติดตามสื่อเป็นนะ อะไร ติ๊กต็อก อะไรต่อไม่อะไรน่ะนะ แต่โทษโทษทีแต่อาจารย์ไม่มีอาจารย์ไม่เป็นไม่มีเฟซก็ไม่มี อืม แต่เห็นมีแต่ YouTube เห็นพระสงฆ์โหเจ้าเห็นฆราวาสญาติโยมแสดงธรรมโอ้เยอะแยะมากมาย นะแสดงไปแสดงมาก็ทะเลาะกันเองมาเนี่ยเอา เอา เออแสดงธรรมทะเลาะกันเอ๊ะธรรมทะเลาะกันได้ไงพวกเรา นะ ธรรมะ ที่จริงมันคือพูดออกไปแล้วจะไม่มีใครคัดค้านเพราะว่าอะไรเพราะไม่ได้เบียดเบียนใครไง เออพระเจ้าท่านไม่ได้เบียดเบียนใครนะพวกเราแม้แต่สาวกของพระองค์เนี่ย จะไปแสดงอิทธิฤทธิ์นะ ไปแสดงฤทธิ์อย่างเงี้ย หรือจะไปอวดคุณพิเศษอย่างเงี้ย ซึ่งมีจริงนะ ฤทธิ์ก็มีจริงแล้วคุณพิเศษก็มีจริงอ่ะยังห้ามเลยนะพวกเรา ยังห้ามเลยทำไมห้ามอ่ะ อ้าว ก็เมื่อไอ้คนที่เขาไม่มีน่ะ ศาสนาอื่นน่ะนะลัทธิอื่นเขาไม่มี เขาก็เสื่อมลาภทีนี้เขาก็ท้องแห้งนะทีนี้พวกเราดูดินี่คือความเมตตาของพระพุทธเจ้าเรานะอาตมาบอกโอ้โห พระองค์สุดยอดขนาดนี้ ทั้งทั้งที่มีจริงนั่นแหละทั้งทั้งที่ดีจริงน่ะแต่ห้ามไงห้ามไปอวดว่าตัวเองดี ถ้าเราดีนั่นน่ะคนอื่นเขาไม่ดีเนี่ย เออมันจะเสื่อมลาภจะไม่มีข้าวกินอย่างนี้นะพระองค์ห้ามเลยนะพวกเรานะ เออ ที่คำสอนของพระเจ้าที่ สามพระคาถากึ่งอ่ะโอวาทของพระเจ้านั่นนะ <coughs> เออ ขันติปรมังตโปติติฆาความอดทนอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่งเอาอันดับแรกเลยนะความอดทนอดกลั้นนี่นะ เออเป็นตบะแปลว่าแผดเผา นะแปลว่าทำลายทำลายอะไรทำลายกิเลส ความอดทนอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่งนิพพานังปรมังวทันติพุทธา พระองค์ทรงตรัสว่า ความสงบกิเลสนะนะก็เรียกนิพพานนะนะ สงบกิเลสนะพวกเรานะแปลว่านิพพานกิเลสสงบไม่มีกิเลสนะก็เรียกว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งอย่างนี้นะ อนุปวาโดการไม่กล่าวร้ายไม่ว่าผู้อื่นไม่กล่าวร้ายคนอื่นไม่ว่าไม่ให้ไม่ให้ร้ายให้โทษคนอื่น ไม่พูดคำหยาบคำส่อเสียดโกหกนินทาว่าร้ายอย่างนี้นะดูที่พวกเรา นี่นี่คือถ้าถ้าถ้าแสดงธรรมอย่างนี้นะ มันก็จะมีแต่ความสงบใช่ไหมเพราะผู้ฟังผู้ฟังเราได้ฟังแล้วมันรู้สึกความสงบละกิเลส ไม่ใช่ว่าฟังแล้วก็โอ้ยตามกันนะ ว่าตัวเองศรัทธาอาจารย์น่ะนะแล้วก็ตาด่าตามนี่เนี่ยด่าตามอาจารย์น่ะนะ เอออาจารย์ว่าก็ว่าไปตามเนี่ยว่าพระนั่นแหละอย่างเงี้ยนะอุ้ยมันไม่ใช่ของง่ายๆนะแต่มาบอกขนลุกมันแต่ว่า เฮ้ยมันใช่เลยอย่างเงี้ยนะนะ นะการไม่กล่าวร้ายการไม่ล้างผลาญ จะล้างผลาญก็ด้วยวิธีพวาจาก็ดี จะล้างผลาญก็ด้วยสัตราอาวุธก็ดีอย่างเงี้ยนะนะนี่แหละที่ว่าคน ต่างประเทศเขานักปราชญ์บัณฑิตเขายิ่งศึกษาสัตว์เขาไม่ได้ยิ่งนะเพียงแค่ศึกษานิดเดียวเขายังยกย่องวันวิสาขะเป็นวันสำคัญโลกเลยนะพวกเรานะพุทธศาสนานะ เขาไม่ได้เขาไม่ได้มีอคติเขาไม่ได้มีความ ลำเอียงว่าศาสนาฉันศาสนาคุณเลยนะเขาเอาความถูกต้องเอาความความจริงมาพูดเขาว่าพุทธศาสนาของเราเนี่ยโอ้สอนให้สงบว่างั้น สอนให้สันติสันติแปลว่าสงบไม่เบียดเบียนกันใช่ไหมการไม่กล่าวร้ายก็ไม่เบียดเบียนกันเลยใช่ไหมการไม่โกหกในที่เขาเป็นข่าวข่าวเนี่ยอนวัชชานี่นะการงานเป็นโทษนะเป็นยังไงทีนี้พวกเรา เออการแสวงหาเลี้ยงชีพที่มันเป็นโทษก็นั่นน่ะร่ำรวยโอ้ยเป็นเรื่องเป็นราวติด เป็นคดีความติดคุกติดตารางอย่างนี้นะนะดูดิ เห็นไหม นั่นแปลว่าเบียดเบียนคนอื่นนี่พระเจ้าห้ามนะ ทีนี้แหละนะการไม่กล่าวร้ายการไม่ล้างผลาญซึ่งกันและกัน เออยินดีในที่สงัดรู้จักบริโภคอาหารดูดิ นี่พระองค์ทรงสอนนะ นะ ไม่ทำบาปทั้งปวง เออวาจาก็ไม่ไปส่อเสียดนินทาคนอื่นไม่ได้ว่าคนอื่นว่าเงินเถอะไม่ได้ชี้โทษชี้ภัยคนอื่นเลยแค่สอนตรงๆแค่นี้สอนว่าเออทำอย่างนี้นะไอคนที่เขาไม่ทำไม่จะไปว่าเขาว่าเงินเถอะ เออไม่งั้นก็ว่ากันทั่วบ้านเดี๋ยวก็พุทธเจ้าตรัสแล้วว่าไอคนที่จะเชื่อธรรมพระองค์น่ะเศร้าขับเขาโค เปรียบเทียบนะ จะจะเชื่อธรรมพระพุทธเจ้านั้นเท่ากับเขาโคคนที่จะไม่เชื่อนั้นเท่ากับขนโคลองดูที่เรามันเทียบกันได้ที่ไหนอ่ะ แล้วไปด่าขนโคนี่เนี่ยหมายถึงว่าคนมันเยอะน่ะนะด่าคนเยอะไม่ได้อย่างนี้นะ นะ การไม่ทำบาปทั้งปวงการทำแต่คุณงามความดีเห็นไหม ทำกุศลโอ้ยกุศลก็คือนี่แหละกุศลกรรมบทนี่แหละ กุศลกรรมบทสิบก็คือศีลนั่นน่ะแล้วก็เพิ่มไปด้วยในทางใจ ก็คือไม่โลภอยากได้ของเขา เห็นไหม โลภอยากได้ของเขาไม่ละเบียดเบียนกันทำให้เดือดร้อนทุกวันเนี้ย เออไม่พยาบาทปองร้ายเขา เออเห็นชอบตามครองธรรมไม่หลงผิดนะนะเห็นไหมพวกเรา นะ อนุปวาโดอนุปกาโตการไม่ล้างผลาญยินดีในที่สงัด รู้จักการบริโภคอาหาร นะ แล้วก็บำเพ็ญทางจิตสจิตตปริยุทธปนังการทำจิตใจให้ผ่องใส การกล่าวร้ายกันมันผ่องใสที่ไหนใช่ไหมล่ะพวกเราใช่ไหม ไม่ด่าไปว่ากันมันผ่องใสที่ไหน หรือธรรมะของพระเจ้าเนี่ยธรรมะสงบไม่ใช่ธรรมะกิเลสไม่ใช่ธรรมะส่งเสริมกิเลสอย่างนี้นะอันนี้อันนี้พูดให้พวกเราฟังนะ อันนี้นี่คือ มาฟังแล้วมามาเห็นมันก็อมยิ้มบางทีก็ครูบาอาจารย์ก็ด่าว่าเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้น อย่างนี้นะ งงงงมันไว้ที่คำสอนพระเจ้าทำให้เราสงบนะทำให้เรามีความสุขไม่ใช่ทำให้เราเดือดร้อน เออพูดไปว่าอ้าวฟ้องร้องกันเลยทีนี้อ้าวแสดงธรรมะอยู่ดีๆจะฟ้องร้องกันทีนี้คนไม่เห็นด้วยอย่างนี้นะมาก็ได้แต่อมยิ้ม ขอโทษขอโทษนะพูดเล่นๆนะนะทำไม ลูกศิษย์ก็พูดนะญาติโยมนะเฮ้ย ทำไมให้ไม่ให้อาจารย์ไปดีเบตกับเขาบ้างนะว่างั้น เฮ้ยดีเบตก็ถล่มว่าที่เราไม่มีความรู้หรอกแต่พูดแค่นี้แหละพูดแค่ว่าเออพุทธเจ้าเราสังเกตดูนะสังเกตดูตัวเองนั่นแหละ เราเข้ามาตอนแรกเป็นยังไงมาประพฤติปฏิบัติโอ้มันเร่าร้อนวุ่นวายไปหมดใช่ไหมพวกเรา เออมันวุ่นวายอู้ยอยากจะสึกเนี่ยอยากจะสึก คิดถึงแม่คิดถึงอย่างรุนแรงอย่างนี้นะ เออสิ่งเหล่านี้มันมันมันลดลงไหมมันเบาบางไหมหรือว่ามันหายไปหมดแล้วอย่างนี้นะแค่นั้นเอง อย่าให้มันมันหนักอึ้งอยู่เหมือนเดิมมันแสดงว่าเราไม่ได้ปฏิบัติเลยเราปฏิบัติผิด เออ มันปฏิบัติผิด พูดแสดงธรรมประพฤติปฏิบัติ นะ มันต้องดูเองด้วยรู้ได้ด้วยตนเองไม่ใช่คนอื่นมารู้ว่าเออเขาจะว่าเราปฏิบัติไม่ดีนะ เมื่อก่อนไม่มีใครว่าอาจารย์ปฏิบัติเลยนะไม่มีใครเลย นะ แต่หลวงปู่กับถามเรื่องปฏิบัติเอองงไหมพวกเรา ครูบาวีขี้เล่นครูบาวีเป็นหัวหน้าเณรแค่นั้นแหละครูบาวีนะเนี่ยเราก็ยิ้มมาที่ใครจะไปรู้กับเราใช่ไหม เราปฏิบัติชั่วขนาดไหนเขามาชมเราเราจะจะไปดีกับเขาได้ยังไง เราทำตัวชั่วเนี่ยนะ แต่เขาชมว่าเราดีอย่างเงี้ยมันดีได้กับเขาหรือพวกเรามันดีได้กับคำพูดเลยเขาว่าเราชั่วแต่เราปฏิบัติดีเราก็ไม่ได้ชั่วตามที่เขาพูดอย่างนี้นะนะเราก็รู้ได้ด้วยตนเองรู้อยู่แล้วว่างั้นเถอะ เออกิเลสตัณหาปีแรกปีสองปีสามปีสี่มาจนปัจจุบันเนี้ย ชั่งดูดิ เออไปวัดดูว่ามันมันลดหรือว่ามันเพิ่มอย่างนี้นะ แค่นี้เองนี่คำสอนพระเจ้านะ นะปฏิบัติ ทำไมอ่ะโสดาสกิทานาคาท่านละได้แค่นี้ โสดาบันท่านละได้แค่นี้เพราะท่านเห็นแค่นี้ไง ท่านเห็นกิเลสแค่เนี้ย ไม่ใช่ไม่เห็นนะต้องเห็นถึงละได้นะโอ้เห็นแล้วก็ละได้ เออสกทาคามีท่านก็เห็นอีกโอ้ท่านเห็นแล้วก็ละได้มันเห็นนะถึงละละได้ไม่เห็นละละไม่ได้ พระอรหันต์ท่านบอกโอ้เห็นหมดเลยอย่างนี้นะ เห็นนะมีจิตมีกิเลสทละหมดเลยอย่างนี้นะเห็นไหมพวกเราแล้วแต่ไปบังคับให้ว่าทำไมได้แค่โสดาบันทำไมไม่ไปเอาอรหันต์น่ะ ก็เส้นทางเดียวกันทำไมไม่ทำไม่ได้ ก็วาสนาบารมีสร้างสมอบรมมามันได้แค่นั้นก็ได้แค่นั้นอย่างนี้นะพวกเรานะเหมือนกันกับคนที่เขาผิดเขาชั่วนั่นแหละ เออ เราจะไปแบกเขาก็ทุกข์ตายในทีนี้ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ บางคนนะพวกเรานะอุ้ยเนี่ยครูบายังมาบอกเมื่อวานเนี่ยโอ้อาจารย์ผมก็เห็นเหมือนกันหรอก พระเณรเราเนี่ย ว่างั้น เขาไม่ให้สวดมนต์สวดพรนะ อาตมาครูบาไม่ได้บวชมาเพื่อสวดมนต์ว่างั้นอ้าว ยังไม่รู้ที่กระบวนการถ้าภาษาภาษาอาจารย์เนี่ยนะคือกระบวนการในการที่จะทำละกิเลสนั่นแหละ มันเป็นแนวทางทั้งหมดเลยนะพวกเรานะ อย่างที่การที่จะเราปลูกข้าวปลูกอะไรเนี่ยนะพวกเราไปปลูกเลยเหรอ ฮะ ทุ่งนาของเราไปปลูกเลยโดยไม่ไถโดยไม่ได้คาดโดยไม่ได้ เอาน้ำใส่มันทำได้ไหมพวกเราไม่ได้มันเป็นวิมันเป็นเส้นทางมันเป็นกระบวนการที่จะเข้าไปสู่ความสงบหรือว่าเข้าไปสู่การชำระกิเลสอย่างนี้นะพวกเราแล้วไปบอกไปรู้ด้วยนะ รู้ด้วย รู้ว่าพระทั้งหลายนะนะว่างี้นะ พระส่วนมากกันสวดมนต์แค่สวดมนต์ทำวัดได้แค่นั้นแหละว่างั้นอ้าวหนักก็ไปอีกแล้ว อุ้ยเขาสวดมนต์เขาสวดพรเขาได้แต่เพื่ออะไรนั่นนั้นเป็นการตะล่อมจิต เป็นการ หาเครื่องอยู่ให้กับจิต เออถ้าไม่งั้นก็โอ้ย แส่สายวุ่นวายไปเนี่ย สวดมนต์สวดพรเนี่ยเป็นสมาธิแบบแน่วแน่ได้เลยนะพวกเรานะ เป็นสมาธิแบบนั่นเลยนะ นั่งหลับตาเนี่ยแม้แต่แสดงธรรมเถอะหลับตาเนี่ยนะโอ้ยตัวเบาหายนู่นน่ะ สวดมนต์สวดพรเนี่ยนะ อย่างนี้นะว่าโอ้ยตายตายแล้วไปบอกว่าพระทั่วไปว่างี้นะส่วนมากเขาว่างี้นะโอ้ยก็สวดได้จัง วัดบวรนี่มีมีหลักเกณฑ์เลยนะต้องร้อยกว่า อันนี้ยังจำจำไม่แม่นแต่ว่าร้อยกว่าบทเลยเขาสวดได้นะนะเอกเทศนะนะ ถ้าสวดไม่ได้ก็ห้ามไม่อยู่นะไม่ได้อยู่วัดบวรนะวัดบวรนิเวศนะดูสิ นะแล้วคิดว่าไม่ได้ยังไงอ่ะอดีตนักธรรมจักรสติปัฏฐาน อภินหะสารณิธรรมอปริหานิธรรมโอ้ยเยอะแยะมากมายที่เขาสวดกันได้นะนะแล้วตัวเองก็เอามาตรฐานตัวเองนั่นไปพูดงี้นะอาตมาครูบาไม่ได้บวชมา เพื่อจะมาสวดมนต์ว่างั้น ลองดูนะเอาพวกเราเนี่ยเป็นเป็นตัวอย่างนะพวกดูดูเลยนะว่ามันขี้เกียจไหมขี้เกียจมาสวดมนต์ทำวัดไหมขี้เกียจไหม ฉะนั้นแหละเออแสดงว่ามันเป็นของดีถ้าขี้เกียจนะนะไม่อยากทำแสดงว่าเป็นของดี บวชเข้ามาแล้วไม่ให้พระเณรสวดมนต์สวดพรก็ไปทำอะไรบ้านี่ เป็นนั่งสมาธิโอ้ยมันก็เหมือนกับเอาข้าวไปปลูกในในทุ่งหญ้านั่นแหละพวกเรา นะอันนี้ฝากไว้นะฝากไว้พวกเราพิจารณาดูว่าเออธรรมะนี่เพื่อความสงบนะสอนแล้วก็นำไปปฏิประพฤติปฏิบัติจะไม่ได้ออกไป ไปออกไป ล้างผลาญคนอื่นว่างั้นเถอะไม่ทำลายคนอื่น จะมาสงบถ้าปฏิบัติธรรมจริงๆนะมันจะสงบสงบแบบไหนหมายถึงว่าสงบจากกิเลสนะนะ เออเมื่อก่อนเนี่ยคิด ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะเอาเดี๋ยวนี้เราคิดน้อยไหมเออทำไมมันคิดอ่ะก็เพราะมันไม่รู้ไง ถ้ารู้แล้วมันจะไม่คิดเดี๋ยวเข้าใจเข้าใจมันก็สงบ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 อย่างนี้นะนะ ตกลงนี่คือเป้าหมายของพระเจ้า สัจจิตตปริโยทปนังไงทำจิตใจให้ผ่องใส เด้อนะ อันที่มันไม่ผ่องใสเพราะความคิดนะพวกเรานะคิดปั๊บไม่ผ่องใสเลย นะไม่คิดนั่นแหละว่างั้นเถอะมันผ่องใสอย่างนี้เป็นต้นนะ